อัปเดตละครใหม่ช่อง 7 ที่ปิดกล้องถ่ายทำเป็นที่เรียบร้อย ละครใหม่ช่วงหลังข่าวช่อง 7 ทยอยปิดกล้องกันมาเริ่มเยอะแล้วนะคะทุกคน ละครในสต็อกเนี่ยเริ่มเยอะแล้ว หวังว่าช่วงเวลาของละครหลังข่าวในปีหน้าเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม และจะได้เลิกรีรันสักที เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยประสบกับปัญหาที่ละครเนี่ยปิดกล้องไม่ทัน ก็เลยต้องนำละครเก่ามาให้แฟนๆได้ดูกันอีก หรือถึงขั้นที่ว่าปรับผังเวลาใหม่กันเลยทีเดียว แต่ณตอนนี้หลายเรื่องก็ทยอยปิดกล้อง ก็น่าจะมีมากพอแล้วนะคะทุกคน ที่ปีหน้าเราจะได้ไม่ต้องดูรีรันกันอีก และก็หวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าจะกลับมาออนแอร์เวลาเดิม ก็อย่างที่พูดไปหลายๆคลิป ว่าเวลานี้แฟนๆละครไม่โอเคเลยจริงๆ ก็ต้องมารอติดตามกันดูว่า หลังจากสารวัตรใหญ่จบลงเนี่ย แม่โขงจะกลับมาออนแอร์เวลาเดิมไหม เพราะว่าจะได้จบก่อนช่วงวันหยุดยาว ไม่อย่างนั้นชนช่วงเทศกาลนะคะ เรตติ้งไม่ขึ้นแน่นอน กลับมาที่ละครที่ปิดกล้องแล้วนะคะทุกคน เฉพาะหลังข่าวเท่านั้นนะ อัปเดตนะวันที่ 10 พฤศจิกายน ก็จะมีแผนลวงบ่วงมารยา รอยรักรอยบาป ปล้นเหนือเมฆ ในรอยทราย ไฟน้ำค้าง และล่าสุดเลยก็ลางปริศนาที่เพิ่งปิดกล้องกันไป อีกเรื่องหนึ่งที่ใกล้ปิด อันนี้ถือว่าถ่ายทำเร็วมากๆเลยนะ นางเอกฐิสาไลฟ์สดใน TikTok อัปเดตว่าเล่ห์ร้ายเกมลวงเนี่ย มีแผนที่จะปิดกล้องให้ทันก่อนปีใหม่ แต่จะทันหรือเปล่าอันนี้ก็คงต้องรอดูหน้างานกันอีกที ก็จะประมาณนี้ก็ถือว่าเยอะพอสมควรแล้วนะ ส่วนเรื่องที่ถ่ายได้สักพักแต่ยังไม่ปิดกล้อง ก็คงต้องรอข่าวอัปเดตจากทางช่อง คลิปนี้ก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วกันนะคะทุกคน รอดูผลงานชิ้นไหนของช่อง 7 กันอยู่ก็อย่าลืม พิมพ์มาบอกกันได้ และช่วงสิ้นปีเจอกัน กับคลิปรวมละครใหม่ช่อง 7 แล้วก็ทุกๆช่องเลย ที่เราจะได้ดูกันในปีหน้า คลิปนี้ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร V2 รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย